ก่อนจะไปรับฟังนะครับก็ขอฝากอะไรนิดนึงหน่อยครับ นั่นก็คือช่องของเราเนี่ยมีเพจด้วยนะครับ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย ชื่อ GoGo Paradise Hero นะครับ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องของเรานะครับสามารถส่ง Super Thanks Super Gift Super Sticker ได้แล้วนะครับผม ใครอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถส่งมาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม และถ้าอยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate มาตามรูปภาพได้เลย ขอบคุณมากครับผม ภายในท่อน้ำของก็อตแทมซิตี้ที่เงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น เสมียนหนุ่มคนหนึ่งสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามอ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือ ขอร้องให้ชายที่ลากเขาไว้ชีวิต เขาย้ำว่าตัวเองเป็นเพียงพนักงานธรรมดา ไม่มีค่าเพียงพอจะถูกจับเป็นตัวประกัน ไม่มีความสำคัญใดๆ ในเกมอาชญากรรมนี้เลย แต่แรดแคชเชอร์เพียงหัวเราะเยาะ เขาบอกว่าอีกฝ่ายเข้าใจผิด คนตรงหน้าไม่ได้ถูกจับมาเป็นตัวประกัน หากแต่ถูกเชิญมาร่วมมื้อค่ำต่างหาก ทันใดนั้นเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวในความมืดดังขึ้น ก่อนที่แสงไฟของหน้ากากจะดับวูบลง เมื่อแบตเตอแรงทะลุผ่านหน้ากากไฟฉายอย่างแม่นยำ แรดแคชเชอร์คำรามด้วยความเจ็บปวด ลูกสมุนของเขาตะโกนอย่างตื่นตระหนก เตือนว่าค้างคาวแห่งกอตแทมได้ตามรอยพวกเขามาแล้ว เสียงปืนดังสนั่นในความมืด กระสุนถูกยิงออกไปอย่างไร้ทิศทาง พร้อมตั้งคำถามที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นว่า เขายิงโดนหรือไม่ แต่เสียงหนึ่งดังขึ้น แทรกกลางความโกลาหล เสียงนั้นประกาศชัดเจนว่าแบทแมนไม่ใช่ปัญหาของพวกเขาอีกต่อไป ก่อนที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งจะก้าวออกมาจากเงามืด เขาแนะนำตัวเองโดยชื่อใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิด บอยทันเดอร์ และปล่อยพลังไฟฟ้าระเบิดออกมาด้วยเสียงกัมปนาทที่ฉีกอากาศออกมาเป็นสองส่วน ลูกสมุนของแรดแคชเชอร์กรีดร้องด้วยความตกใจ ขณะที่เสียงฝูงหนูดังระงมรอบตัว แรดแคชเชอร์หันไปมองเป้าหมายใหม่และสั่งให้ลูกน้องเข้าจัดการ ในวินาทีนั้นแบทแมนเขาสั่งเดวิดให้ปิดหู ก่อนจะกดอุปกรณ์บางอย่าง เสียงแหลมสูงที่แทบทำให้โลกแตกกระจายดังขึ้นอย่างรุนแรง จนฝูงหนูของแรดแคชเชอร์ต้องหนีไปซ่อนตัว เสียงกรีดร้องของศัตรูและเหยื่อปะปนกัน ก่อนทุกอย่างจะจบลงในเวลาไม่นาน เมื่อสถานการณ์สงบลง แบทแมนถอนหายใจ เขายอมรับว่าวิธีนี้ไม่ใช่ทางที่เขาตั้งใจไว้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังรู้สึกหูอื้อ จากนั้นเขาหันไปถามเดวิดว่าจำคำสั่งได้หรือไม่ เด็กหนุ่มตอบอย่างลังเลว่าแบทแมนบอกให้เขาสังเกตการห้ามเข้าแทรกแซง แต่เขาไม่อาจนิ่งเฉยได้เมื่อเห็นอีกฝ่ายถือปืน แบทแมนตอบกลับอย่างจริงจังว่าในกอตแทมทุกคนมีปืน หรือสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น เขาอธิบายว่าทำไมเขาถึงเลือกทำงานในเงามืดและความเงียบ เพราะการทำให้ศัตรูกลัว คืออาวุธที่สำคัญที่สุดของเขา เดวิดขอโทษ เขายอมรับว่าความโกรธครอบงำตัวเอง แบทแมนจึงเตือนเขาอีกครั้งว่า ในสนามรบต้องให้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ หากปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง มันจะทำให้เขาตาบอดต่อความจริง เดวิดโต้แย้งว่าซูเปอร์แมนเคยสอนว่าไม่ควรกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย แต่แบทแมนเพียงตอบกลับอย่างเย็นชาว่าซูเปอร์แมนมักต่อสู้ต่อหน้าฝูงชนที่โห่ร้อง กับศัตรูที่ยิ่งใหญ่และเปิดเผย ผู้คนรักเมโทรโพลิสด้วยเหตุผลของพวกเขาเอง แต่ก็อตแทมไม่เหมือนที่ไหน ความชั่วร้ายในเมืองนี้มืดมนกว่า ลึกกว่า และบิดเบี้ยวกว่าอย่างที่เดวิดเคยเห็น และถ้าเขาจะอยู่รอดในโลกนี้ เขาจำเป็นต้องเตรียมใจให้พร้อม เพราะในเงามืดของก็อตแทมยังมีจิตใจที่ป่วย บิดเบี้ยว และอันตรายยิ่งกว่าที่เด็กหนุ่มคนใดจะจินตนาการได้ ณ สถานที่ลับแห่งหนึ่ง เสียงหัวเราะแหลมสูง บิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยความสำราญ ดังลั่นไปทั่วพื้นที่ ก่อนที่ชายผู้เป็นเจ้าของเสียงนั้น จะเอ่ยทักทายอย่างร่าเริง ราวกับเพิ่งกลับจากวันทำงานธรรมดา ที่รัก ฉันกลับมาแล้ว โจ๊กเกอร์ประกาศตัวอย่างอารมณ์ดี พลางเรียกหาเดอะคีเสมือนกำลังกดกริ่งหน้าบ้าน ทั้งที่เสียงหัวเราะของเขานั่นเอง ก็เพียงพอจะเป็นสัญญาณบอกการมาถึงแล้ว เดอะคีตอบกลับด้วยความเหนื่อยหน่ายปนระแวง เขาบอกชัดเจนว่าเสียงหัวเราะนั่นแหละ คือกริ่งประตูที่ไม่มีใครต้องการ ก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญทันที โจ๊กเกอร์ได้ไปพบแองเกิลแมนแล้วหรือไม่ และสิ่งที่พวกเขาต้องการมานั้น ได้มาด้วยความสมัครใจหรือเปล่า โจ๊กเกอร์ตอบอย่างร่าเริงว่า เขาได้พบแล้วจริงๆ แต่ความร่วมมือนั้นไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวัง เขาบ่นอย่างเสียดายว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีใครใจกว้างเหมือนแต่ก่อน พร้อมย้อนรำลึกถึงวันวาน ครั้งหนึ่งเล็กซ์ลูเทอร์เคยให้ไดโนเสาร์บรรจุกระป๋อง กับเขาแบบไม่ต่อรอง เป็นคริสต์มาสที่ยอดเยี่ยมที่สุด และนองเลือดที่สุดในชีวิตของเขา เมื่ออารมณ์ขันอันดำมืดจบลง โจ๊กเกอร์กลับมาโฟกัสที่ของสำคัญ เขาถามย้ำอย่างสนใจว่าแองเกลเลอร์นั้นมีความสามารถในการบิดงออวกาศใช่หรือไม่ และถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริง มันน่าจะเป็นแหล่งพลังงานที่เดอะคีต้องการเพื่อเดินหน้าต่อ เดอะคีไม่ตอบยืดยาว เขาเพียงกล่าวว่าพวกเขากำลังจะได้รู้คำตอบเดี๋ยวนี้เอง ก่อนจะกดและหมุนอุปกรณ์นั้นอย่างระมัดระวัง เสียงกลไกดังขึ้นเบาๆ ในจังหวะที่พลังบางอย่างเริ่มตื่นขึ้น สีหน้าและน้ำเสียงของเดอะคีเปลี่ยนไปทันที ความพึงพอใจฉายชัดในคำพูดสั้นๆ ที่หลุดออกมาจากริมฝีปากของเขา ใช่ นี่แหละ สมบูรณ์แบบ ณ อ่าวกินี นอกชายฝั่งประเทศไนจีเรีย ท่ามกลางท้องฟ้าเปิดโล่งซูเปอร์แมนกำลังวิ่งไปพร้อมกับเดอะแฟลชทางที่เขาสามารถบินได้อย่างสบาย แฟลชอดแซวไม่ได้ว่าซูเปอร์แมนรู้หรือไม่ว่าตัวเองบินได้ คำตอบกลับมาอย่างเรียบง่าย เขาชอบการออกกำลังกายมากกว่า แต่บทสนทนานี้ไม่ได้เป็นเพียงการหยอกล้อ เพราะซูเปอร์แมนกำลังขอคำแนะนำในฐานะผู้ปกครองของฮีโร่วัยรุ่นคนใหม่ เดวิดซิเคล่า แฟลชเล่าย้อนถึงประสบการณ์กับคิดแฟลช เขาเลือกไม่ค่อยประกบติดตลอดเวลา เพราะถ้าฮีโร่วัยรุ่นรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเกม พวกเขาจะไม่เรียนรู้การเอาตัวรอดด้วยตัวเอง สิ่งสำคัญคือการปล่อยให้เด็กวิ่งไปข้างหน้า และคอยรับไว้เมื่อพวกเขาสะดุด บทเรียนที่ซูเปอร์แมนกำลังจะต้องเรียนรู้เช่นกัน เสียงขอความช่วยเหลือจากเรือกลางทะเลขัดจังหวะการสนทนา กลุ่มลูกเรือร้องขอความช่วยเหลืออย่างตื่นตระหนก แม้เรือจะยังไม่ล่มก็ตามซูเปอร์แมนใช้ประสาทสัมผัสของตน รับรู้ได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เรือของพวกเขา แต่เป็นเรือที่ถูกโจรสลัดใช้ขึ้นปล้นเรือบรรทุกน้ำมัน ก่อนที่โจรจะกระโดดหนีเมื่อเกิดการยิงปะทะ ภายในเรือบรรทุกน้ำมัน เหตุการณ์คลี่คลายอย่างรวดเร็ว เมื่อเหล่าทีนไททันส์เข้าควบคุมสถานการณ์ อควาแลนเรียกสัตว์ทะเลเข้าชนเรือ สปีดี้ยิงลูกศรสร้างควันปกคลุมพื้นที่ คิดแฟลช โรบิน และวันเดอร์เกิร์ลจัดการโจรที่เหลืออย่างเป็นระบบ จนเหลือเพียงคนสุดท้าย ซึ่งถูกเดวิดจัดการด้วยพลังงานความร้อน เผามือของโจรจนร้องโหยหวน การกระทำของเดวิดจุดประกายความเห็นต่างในทีม อควาแลดตั้งคำถามถึงความจำเป็นในการใช้ความรุนแรง ขณะที่สปีดี้กลับสนับสนุนแนวคิดต้องแรงกว่าเมื่อถูกโจมตี คำพูดเหล่านี้ทำให้โรบินและวันเดอร์เกิร์ลเริ่มกังวล พวกเขามองเห็นความเศร้า ความโกรธ และบางสิ่งที่เดวิดไม่ยอมบอกใคร สิ่งที่อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ ความกังวลนั้นกลายเป็นจริง เมื่อโจรคนหนึ่งเปิดฉากยิงสวนกลับ กระสุนเฉี่ยวแขนอควาแลด เดวิดระเบิดอารมณ์ทันที เขาตะโกนด้วยความโกรธแค้น ก่อนปล่อยพลังไฟฟ้าถล่มโจรคนนั้นจนหมดสภาพ การต่อสู้ยุติลง แต่ปัญหาที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น ซูเปอร์แมนพาเดวิดออกจากพื้นที่ต่อหน้าทีมไททันส์ เขาตำหนิอย่างหนักแน่น ไม่ใช่เพราะความผิดพลาดทางยุทธวิถี แต่เพราะเดวิดชกลงล่าง ใช้พลังเกินจำเป็น ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการตัดสินใจ และเกือบฆ่าชีวิตผู้อื่นสำหรับซูเปอร์แมนการใช้พลังเพื่อช่วยชีวิตทำได้แต่การเป็นผู้ตัดสินความเป็นความตายไม่เคยยอมรับได้คำพูดนั้นทำให้กำแพงในใจของเดวิดพังทลายเด็กชายขอร้องไม่ให้ซูเปอร์แมนเกลียดเขาก่อนจะสารภาพความจริงที่แบกไว้เพียงลำพัง เขาเล่าว่าก่อนโลกของเขาจะล่มสลายพ่อแม่ได้สร้างจรวดหลบหนีสำหรับทั้งครอบครัวแต่เขาไม่เชื่อคำเตือนเรื่องวันสิ้นโลกมองว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลใช้ชีวิตเล่นสนุกในห้องแลบแกล้งซ่อนอุปกรณ์ดึงสลับเล่นจนกระทั่งวันหนึ่งโดยไม่ตั้งใจเขาทำลายจรวดลำนั้นพ่อแม่ต้องเริ่มสร้างใหม่แต่พวกเขาไม่มีเวลาโลกถึงกาลและอวสานก่อนทุกอย่างจะเสร็จเดวิดจบเรื่องราวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเขาเชื่อว่าความไม่จริงจังของตนเองคือสาเหตุที่พรากชีวิตของพ่อแม่ไปแต่ไปที่กลางเมืองกอตแทมจู่ๆก็ปรากฏประตูมหึมาตั้งตระหง่าขึ้นต่อหน้าสายตาผู้คนไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรบางคนเดาว่าอาจเป็นโฆษณาประหลาดตามสไตล์เมืองนี้บางคนก็คิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในกอตแทมแต่ก่อนที่ใครจะตั้งคำถามได้มากกว่านั้นเสียงกลไกดังสนั่นก็ดังก้องขึ้นและประตูก็เปิดออก ทันทีที่มันแย้มออก กระแสน้ำมหาศาลก็พุ่งทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่งราวกับเมืองทั้งเมืองถูกเปิดทางเชื่อมตรงไปยังใต้แม่น้ำกอตแทมผู้คนกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกถนนเริ่มจมอยู่ใต้น้ำเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังระงมไปทั่วทุกทิศซูเปอร์แมนแทบไม่ทันตั้งตัวเขาเรียกชื่อเดวิดด้วยความกังวลก่อนจะตระหนักว่าทุกอย่างกำลังเลวร้ายกว่าที่คิดแบทแมนตอบกลับทาง communicator ด้วยน้ำเสียงตึงเครียดพวกเขาไม่ได้แค่เห็นเหตุการณ์นี้แต่กำลังติดอยู่ท่ามกลางมันเช่นกันขณะที่ทั้งสองฮีโร่และเดวิดเร่งช่วยอพยพผู้คนออกจากพื้นที่น้ำท่วมความจริงอีกด้านหนึ่งก็ถูกเปิดเผยที่ใดที่หนึ่งโจ๊กเกอร์และเดอะคีนั่งชมภาพแห่งความโกลาหลอย่างเพลิดเพลินประตูยักษ์นั่นคือทางเชื่อมตรงสู่ก้นแม่น้ำกอตแทมน้ำไหลล้านแกลลอนต่อวินาทีไหลทะลักเข้าท่วมเมืองโจ๊กเกอร์หัวเราะลั่นด้วยความสะใจเรียกมันว่ามันเป็นงานศิลปะในขณะที่เดอะคีมองว่านี่เป็นเพียงสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจท่ามกลางความวุ่นวายเดวิดเสนอจะใช้พลังของเขาต้มน้ำให้ระเหยแต่ซูเปอร์แมนปฏิเสธทันทีมันไม่เพียงพอแม้แต่การปิดประตูก็ยังไม่แก้ปัญหาเพราะน้ำจำนวนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็ยังคงคุกคามชีวิตผู้คน แบทแมนมองสถานการณ์ออก เขาอธิบายว่าซูเปอร์แมนไม่ได้แค่คิดจะหยุดน้ำ แต่กำลังหาทางย้อนกลับกระแสหายนะนี่ เสียงเครื่องยนต์คำรามขึ้น แบทแมนขับแบทโมบิลพุ่งชนประตูยักษ์อีกฝั่งอย่างไม่ลังเล แรงปะทะทำให้โครงสร้างมหึมานั้นพังถล่มลง เดวิดถึงกับอุทานชมว่ามันคือรถที่โคตรเท่ แบทแมนตอบสั้นๆ พร้อมย้ำว่า ไม่ นายไม่มีวันได้ขับมัน แม้ว่าประตูจะถูกทำลาย งานช่วยเหลือก็ยังไม่จบ แบทแมนสั่งให้เดวิดขึ้นไปช่วยทางฝั่งเมืองด้านบน ขณะที่เขาจะจัดการพื้นที่ที่เหลือ แต่ยังไม่ทันจบประโยค เงามืดก็โผล่ขึ้นมา มือคู่หนึ่งคว้าตัวเดวิดลากเข้าสู่ portal ที่บิดเบี้ยว ก่อนจะหายวับ พร้อมรอยยิ้มที่ชั่วร้าย แบทแมนเอ่ยชื่อศัตรูที่คุ้นเคย ว่ามันคือโจ๊กเกอร์ ในอีกฟากหนึ่ง โจ๊กเกอร์ประกาศอย่างรื่นเริงว่า แขกรับเชิญพิเศษมาถึงแล้ว และตอนนี้ความสนุกที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้น เสียงหัวเราะดังลั่นก้องไปพร้อมกับภาพสุดสยอง เดวิดซิเคล่าในสภาพที่ติดเชื้อโจ๊กเกอร์ หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ราวกับหลุดออกมาจากฝันร้าย